สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ครับผมก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมากินข้าวนะครับกับเอ็มเดอร์นะครับ วันนี้เอ็มเดอร์เขาต้มต้มหรือนึ่งนึ่งนะฮะ นึ่งหอยนะครับ กินที่กระท่อมนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวชั่วคราวนะครับ โอ้ อ่าไกลแท้ นะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลจังนะฮะต้องขยับมาเนาะ
แป๊บนึง
อืม
ทำงานติดพัน เอ่ออะไรเนี่ย
โน่นนะฮะ เดี๋ยวผมขยับเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อกดหยุดกันสิ
ครับผมตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามากินเมนูหอยนึ่งนะครับ สมุนไพรแล้วก็ ไข่ลวกยางมะตูมนะครับ แล้วก็มี อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไร
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ มา เอฟ ซี กินข้าวกันครับ กินข้าวกัน
น้ำจิ้มเพิ่งเคยทำนะเนี่ย รสชาติก็น่าจะโอเคอยู่
โอ้เมนูนี้หายากนะ เอฟ ซี นะ จะบอกให้นะครับ ดีที่ตลาดวานอนมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอีก
จริงเอ็มต้องมีไม้แบบ
ดูอ่าใช้ใช้ซ่อมก็ได้
แต่ซ่อมมันจะได้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวไข่ออนเซ็น เอฟ ซี นี่
ไข่ออนเซ็น พูดได้ดีอยู่นะไข่ออนเซ็นเนาะ เอาใส่เปลือก
เจาะไข่แดงนะครับเรียบร้อย
เปลือกเปลือก
เปลือกเคี้ยวเลยครับ
โอ้โหเคี้ยวเปลือก
อืม เดี๋ยวเปลือกหอยจะไม่ทิ้งนะครับทำโมบาย
อือหือ
<laughs> เอามันสวยจริงนะลายมันสวย มา
แล้วไข่ออนเซ็นเป็นแบบนี้จ้ะ
หอย ชิมจิ้มก่อน
จริงๆวันนี้ว่าจะตำส้มตำ แต่ว่ามะเขือหมด อืม
ใช้ได้
ถ้ามะเขือเทศหมดเนี่ยอือหือไม่แซ่บไม่อยากจะตำ
ที่ไม่ออก เอฟ ซี ต้องตัดตูดเป่านะ เก็บได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองหาตลาดดู แม่จะมาไงพรุ่งนี้
อืมต้องหาหอยเนี่ย
อืม ก็เลยจะลองทำผำ
อืม
ให้แม่กิน อร่อยกว่าใคร
แต่เขาน่ะรู้จักอยู่แล้วแหละ
ไม่แน่ใจ
รุ่นนี้แล้ว จริงๆ ถ้าเป็นแม่ค้าในตลาดด้วยนะต้องรู้ อืม
มะเขือเทศหมดมะนาวหมด
แล้ว อยู่นู่น ไม่นู่นหาย
หมูไหม
อยู่นู่น
นี่ไง
นะ
อ๋อเจอ แมงอะไรไม่รู้
อืม อือหือ
อ๋อ มันแมงอะไรนะ อืม หนาว
อืมลองตัวใหญ่บ้างนะครับ อืมอืม ใช้สูตรแบบกระเทาะนะครับ ราดน้ำจิ้ม
อือหือเดี๋ยวต้องซื้อไม้จิ้มฟันไว้แล้วแหละ
เหลาเองก็ได้ไผ่ก็มี
อืม
เหลาเองดีกว่า มันยังฟันเล็กไป
เดี๋ยวใส่นะ
อืม นึกว่าเอ็มเดอร์ต้องซื้อใบโหระพามาด้วย อย่างมันเหมือนหอยแมงภู่ต้องใส่ใบโหระพาจะหอม
อืม
ลองลองลองดู มีแค่ตะไคร้อย่างเดียวมันก็อาจจะยังไม่ค่อยหอม
อืม
แนะนำโหระพาชัวร์ ฟันธงเลย
เหมือนใส่หอยแมงภู่
ใช่ทำสูตรเดียวกัน เพราะโหระพาเอกลักษณ์อยู่แล้วมันหอม ดีนะผมเอาตัวเล็กไปปล่อยนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เอาไว้กินนะ มันก็ไม่ใหญ่มากแล้วเนาะ อืมยังดี รุ่นนี้รุ่นไม่ทันกินนะฮะ อื้อหือ อืม
หนาว หนาวจนเก่ง
อื้อหือออกหมดครับ โอ้ เอฟซี ออกหมดนะฮะ นี่
อ๋อ
ทั้งยวงนะครับแซ่บดีฮะ อยากกินหอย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 เดือมากเลย ไม่ไม่มีโอกาสได้กิน
อืม
เห็นเขากินใน TikTok น่าอร่อยนะ
หอยเดือหายาก
อืมแต่ในสกลมีขายอยู่นะ สกลเนี่ย
เออ
แต่บ้านอะไรเหอะ
รู้ไหมทำไมทำน้อยมะนาวหมดอะไรก็หมดนะ
อืม อืม อืม
อ่า
อืม อันนี้ลูกหอยอะลูกหอย หน่อย
ไข่ออนเซ็น
ไข่เส้นต้องคลุกกับไข่แดง
อืม เคยกินไหมไข่ออนเซ็น
เนี่ย
อ๋อ ไม่เคยกินที่ร้านไหม
อืม
เคยไปร้านญี่ปุ่นอยู่ไม่ใช่เหรอจำไม่ได้มั้ง ออกไปบ่อยนะกับพี่
อยากกินไข่ดองน้ำปลา
ไข่ดองน้ำปลา
ไข่ดิบเอามาดอง อร่อยนะ
ดองไข่เค็ม
มันมันกินมันเหมือนมันปูเลยนะ
ไข่
มันมันปูดอง
ดองไข่เค็ม
ไม่ใช่ไข่เค็ม ไข่ ธรรมดานี่แหละ
ก็คล้ายๆดอง ดองไข่เค็ม
ดองซีอิ๊วหรือดองอะไรไม่รู้
อืม
เขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
อืมหนาว
ก็สัมผัสเอาไว้ อากาศหนาวน่ะ ก่อนที่มันจะหายไป เราจะบ่นว่าเฮ้ยมันร้อน ร้อนนี่ไปดูนะ
นั่งจุดนี้ไม่ร้อนหรอก
แต่ตรงนี้ไม่ร้อนครับ รับประกัน ไม่ร้อน อืม อันนี้ถ้ากินไม่หมดนะครับ เก็บไว้นึ่งพรุ่งนี้เช้าต่อนะครับอุ่น คุณนุ่นทำอะไรไม่รู้นะ อืมไฟไฟไฟลุกดีมากเลย ถ้าไม้สดถ้ามันติดแล้วนะมันจะติดนาน คุณนุ่น ทำอะไรน่ะอืม
แมลงเจอแมลง
อืมกินไหมเนี่ย
นะ
นะ น้องบัวเหรอ
มันมี มีอยู่สองตัวตรงเนี้ย
สองตัวเหรอ
อืม
น้ำอยู่เหรอ
ก็มีปุยนุ่นไง
นุ่นไปไหนแล้ว
นี่ไงใต้เท้าเลย
โอ้โหพุ่งหลามมันจะไกล
อืม
ดำดำมา ดำ มา กินอีกชิ้นนะมาเอา งับเอา อืม คืออ่าไส้กรอกซื้อมาเมื่อกี้มันจืดครับ มันกินแบบยังไงนะ จืดออกหวานนิดๆนะครับมันก็เลยรสชาติมันไม่แซ่บอะต้องเปรี้ยวๆต้องแบบ
อืม
บอกไม่ถูกเหมือนกันอะไส้กรอกมันต้องมีเนื้อสัมผัสอะ เจ้านี้ไม่อร่อย
อืม
อืม
อืมอืม
อึ๊บอึ๊บ อืม อ้าว
น้ำจิ้มน้อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เหรอเนาะ
เอานี้ก็กินไม่ได้เยอะพรุ่งนี้น่าจะได้เยอะ
อืม
<laughs> หอยกระไซเนาะ
อืม
เริ่มเล็กลงเล็กลง ถ้าเกิดซื้อมาก็ซื้อมาสักสองโลหรือสามโลก็ได้แล้วก็คัดตัวเล็กออก
อืม
มันมีเยอะเลยแหละ
ตัวเล็กเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กเยอะส่วนมากเลย คืออีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสระก็ ออกลูกออกหลานอยู่ที่เนี่ย
อืม แล้วเสร็จแล้วพอจะเอามากินเนี่ย
เอาก้านมะพร้าวก้านหนึ่งอ่ะ อ่า เป็นทลายอ่ะ
งั้น งั้นก็ต้องปลูก
เอาเอาวางเอาลงในน้ำใช่ไหมแช่ไว้คืนนึงแล้วก็ดึงออกมาโหเต็มเลย
งั้นก็ต้องปลูกต้นมะต้นมะพร้าว
อ่ามันไม่ทันหรอกก็ไปขอกาบเข้ามา
อืม
กิ่งไม้ก็ได้ หอยมันชอบเกาะ อืม อืม ไปไหนแล้วอืม
อืม
โอ้โหแกะจะไม่ออก อืมไม่ออก
อืมไม่เอา
แกะให้หน่อย
มันมีอยู่เหรอ
อืมมี มีอยู่แต่มันเล็กไง ลองกระชอกกระชอกออกมาจะเห็น ถึงมันถึงต้องใช้ไม้แหลมๆเอาไง นี่ต้องใช้ไม้แหลมๆแล้วเพราะว่าหอยมันเริ่มตัวเล็กลง อย่างนี้มันก็ มันก็พอพอดีเนาะ
มาแล้ว
มาแล้ว
อืม
มาคำนี้เพื่อ เอฟ ซี
อืม
อื้อหือ
ดีพรุ่งนี้ได้กินเร็ว
อืม
<coughs>
นี่ก็อุ่นเอา
มีข้าวไง
อิ่มแล้ว
เออ
เก็บไว้อุ่นนะ ปึ๊บ
อย่าบอกนะจะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
เอออันนี้ก็อุ่นเอา
อืมเก็บไว้อุ่นเอาหอยก็เก็บเอาไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำไข่อันนี้ดีกว่า
เปลือกเราจะไม่ทิ้ง
เดี๋ยวฉันจะทำไข่อันนี้ให้กิน เอ่อไข่ตุ๋น เออไข่ทรงเครื่อง เอาเอาจะได้กินครบทุกไข่ไง ไข่ตุ๋นยังไม่เคยกินใช่ไหมไข่พะโล้เคยกินแล้วเคยทำให้กินที่กกอก เออไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
โอเคครับ เอฟ ซี ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
หนาวมาก ไม่ใช่อะไรหนาว หนาว